อ่ะมาดูปั๊มแช่ ทำเป็นปั๊ม submerse ซะเลยนะครับพอดีตัวโมดูลมันเสียนะครับโมดูลแรงจ่าย soft start โปรแกรม soft start มันเสียใช่ป่ะอันนี้ยัดลงกล่องกล่องมอเตอร์รถไฟฟ้ากล่องอันนี้กล่องนะอันนี้คันเร่งอ่ะคันเร่งอันนี้เบาไว้รีไว้อ่ะมาดูกันสายยาวสิบเมตรอ่าสายยาวสิบเมตร อันนี้เบาสุดแล้วเนี่ยเบาสุดเลยนะ สายยาวสิบเมตรทำแม่งเป็นปั๊ม submerse ไปเลย <laughs> โอเคไหมโอเคไหมเออเออเออดูดู <laughs> คันเร่งนี่คือกระจุยกระจายครับแรงจัด
ไม่ได้มั้ง หาก็ไม่หาสักทีเดี๋ยวเขาบอกว่าอยู่ทางไป เลยร้านคุณยอม ยายคุณยอมไปอยู่ซ้ายมือ บอกเขานวดแล้วก็มีอกเขาว่าขายเขาชาเขาหา เมื่อร้านเนี่ยบอกให้แม่ไปดู ใช้เวลาอก เขาที่แม่เนี่ย เอาใส่เราไม่ใส่ด้วยไหม เขาไม่เอาอะไรแล้วมั้งหัวลูกมะม่วงมาได้เขากินหมดยังไม่รู้ ไม่ไม่เผื่อเข้าไป เขาไม่ได้สั่งเรานี่ ไปเนาะ ขนมจีนตรงไม่เอาไม่เอา มันถึงดินไหมลูกไม่ถึง ไม่ไม่ไม้อะ ปักลงให้ให้เอามันลงได้ไหมลูกให้ให้พ่อมันอยู่กับที่กิ่งมันอะ
ไม่ได้อยู่กับกิ่งไม่ได้เดี๋ยวน้ำขึ้นน้ำลง
มันถึงเนี่ย อ๋อ มีอะไรไปนับได้ไหม
แล้วมันทำไมไม่ไปง่าย มันจะลอยกับหลังมันทุก
ก็ถึงไม่ได้ผูกไม้ไผ่ไม้ไผ่อยู่ไม่ได้
เนี่ยพวกมันไปให้มันล็อกไว้อยู่ มันลงแล้ว
ดูดูไปตั้งโทรศัพท์ ไม่กลัวเลย อันนี้เราติดตั้งบนกระป๋อง
มาแล้วนะพ่อพ่อ
ฟางมันไม่ผูกลูก
อยู่ในน้ำไม่เป็นไร มีมีเชือกขาวด้วยไหม
มีมีแต่เชือกไอ้นี่แล้วเชือก
เชือกมัดฟาง
มี เชือกมัดฟางเชือกมัดฟาง เอากี่เส้นลูก
เอาไปได้เลยครับสามสิบเส้น
แม่กันเลยนะ
ได้เลยครับได้ไหมครับ
เดี๋ยวสายนี้ต้องดึงขึ้นมาอีกไหม
ไหน
เนี่ย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไล่
โอ้มดแดงต้นนั้นมันฉลาดมันไปทำรังตรงนั้นนะ
อยู่ข้างล่างเลย ถ้าไม่ดึง หักให้แม่ตาย
แล้ว
หักที่นั่น
แล้วถุงมาตาย
น้ำมันท่วม ต้องมาหยด เดี๋ยวนะ ก็ทำขาย ไม่ใช่เหรอ
เราเขาอะไรนะ
ที่มันถึงจุดแล้วไม่ใช่
ผักแพรวมันต้องอยู่ตรงโคก นี่เขาเรียกผักอะไรวะ ผักกระแยงผักกระแยงผักกระแยงอ๋อผักกระแยง
แม่ผมต่อแล้ว
อะไร
เดี๋ยวนี้ลองเปิดดูไม่ได้ต่อไว้
อ๋อไหน
ผมยังไม่ได้ต่อไว้เดี๋ยว เป็นวิทยาทาน
เอาอะไรไปบ้างเนี่ยเก็บเก็บใช่ไหม
อ่ะ ได้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะแต่แบบนี้มาดู search ติดตั้งเรียบร้อยนู่นเดี๋ยวลงมา
มาคน
ไม่ไม่เดี๋ยวมีคนรู้ไหมเดี๋ยวคนมาเดี๋ยวมาดูงาน เสร็จแล้วนี่สวิตช์ปิดเปิด option มาดู นู่น สระลึกนะต่อสายไปเสมอเลยนู่นปั๊มแช่เดินมานี่ปุ๊บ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 เดี๋ยวบางแบตเตอรี่นะวันนี้ เปิดสวิตช์ ปั๊บ ไม่มีไฟอะไรติด เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวต้องหมุนในตัวนี้คันเร่งคันเร่ง ดูปั๊มนะสังเกตปั๊มนะ น้ำก็เพิ่ม ปุ๊บอ่านี่ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วก็ มาดูว่ามันกินกี่แอมป์ สุด กินกี่แอมป์ ปั๊มแช่กินอยู่หกจุดห้าแอมป์หกจุดสี่นะ ไปดูน้ำกัน มันเดินไปดูนะ รอหกโมงไปดูกัน ก็ได้น้ำไม่เยอะมาก เล็กน้อยเล็กน้อยถึงปานกลาง ไหนน้ำตรวจยกไฟดูด น้ำมาแล้ว จะหาว่าโกหก นะ หาว่าโกหก โอเคนะ หาว่าโกหกจะหาว่าโกหกจะล้างตัวก่อน ลงไปในสระเมื่อกี้ นะ ไฟออกไฟจะแผงมาสี่สิบแปดโวลต์นะใช้สองแผงใช้สองแผงมีสายหักสายหักเนี่ยไม่ดี สายยางว่ามันอ่อนไงมันก็หักนะโอเค อ่ะ มาดูระบบ หลังจากปั๊มน้ำเสร็จ มาดูระบบภายใน ใช้อะไรบ้างเห็นไหมครับ มีที่น็อกงัว มี Wi-Fi อ่ะ Wi-Fi สำหรับกล้องวงจรปิด อ่ะแล้วก็มีหม้อหุงข้าว มีพัดลมมีที่ชาร์จแบต หลอดไฟหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด เดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดหลอดทั้งหมดเจ็ดหลอด ระบบยี่สิบสี่โวลต์ อ่ะไอตัวนี้ตัวอะไรตัวแปลง step down ลดจากยี่สิบสี่ไปสิบสอง เพื่อเอาไปใช้กับ Wi-Fi แล้วก็ หม้อน็อกงัว นะครับ อุปกรณ์สิบสองโวลต์ก็คือใช้เป็นตัวโหลดเอา ก็คือเรายกแรงดันให้มันเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ก่อนพอแรงดันมันตก อุปกรณ์สิบสองโวลต์มันก็ยังใช้ได้ถูกไหมครับ ให้มันเหนือไว้แต่ถ้าถ้าเราใช้สิบสองเนี่ย เวลามันลดแล้วมันจะเหลือต่ำกว่าสิบสองมันก็ไม่พอใช้ แค่นั้นเองนะครับตอนนี้ก็ชาร์จอยู่ ปกติ อ่ะ ง่ายๆสะดวกสบาย พัดลมพัดลมเป็นยี่สิบสี่โวลต์นะ brushless อ่า ที่ชาร์จแบตก็ของผมก็จะเป็นแบบนี้ ที่ชาร์จแบตจะเป็นแบบนี้ อ่ะ fast charge ครับห้าแอมป์ แรงรับไฟได้ถึงหกสิบโวลต์ แจ๋วๆ ตอนนี้ชาร์จอยู่เท่าไหร่ โอเคนะ เรื่อง มอนอกงัวเต็ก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  ครับวันนี้เชฟคอมจะทำอะไรครับวันนี้ครับ
วันนี้ขอเสนอเมนูไข่ดาวครับ
ครับและอะไรต่อครับ
ตามด้วยโบโลน่าย่างครับ วันนี้กินกับข้าวสวยแล้วก็น้ำพริกครับ
ครับ ครับคุณมีเวลาสิบนาทีนะครับ
โอเคครับห้านาทีก็พอครับ
ตอนนี้ผ่านไป ผ่านไปเจ็ดแล้วนะครับ อันนี้จะทำอะไรต่อครับเนี่ย
เดี๋ยวทอดไข่ดาวสักสองฟองครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาย่างโบโลน่าต่อ
โอเค อ้าวทำไมไข่ดาวมันเป็นอย่างนี้ครับ
มันเป็นไข่ดาวแบบฝรั่งครับมันกลับไม่ได้
โอ้ เชฟคอมไม่ธรรมดานะครับนะครับนะครับเชฟคอมไม่ธรรมดา แล้วแล้ว จบครับ